มาตรา 125 เมื่อพนักงานตรวจแรงงานมีคำสั่งให้นายจ้างต้องจ่ายเงินในสิทธิอื่นใดตามมาตรา 124 แล้วนั้น เมื่อนายจ้างหรือลูกจ้าง และหรือทายาทโดยธรรมของลูกจ้างไม่พอใจสามารถนำคดีขึ้นสู่ศาลได้ภายในเวลา 30 วันนับแต่ทราบเรื่อง วรรคสอง ถ้านายจ้างหรือลูกจ้างหรือผู้แทนหรือทายาทโดยธรรมของลูกจ้างไม่นำคดีขึ้นสู่ศาลภายในกำหนดนั้น เป็นอันสิ้นไป วรรคสาม ถ้านายจ้างเป็นคนนำคดีขึ้นสู่ศาลต้องวางเงินจำนวนที่ถึงกำหนดที่ต้องจ่ายให้แก่ลูกจ้างนั้นต่อศาล วรรคสี่ เมื่อถ้าคดีถึงที่สุดแล้ว นายจ้างยังต้องจ่ายเงิน นายจ้างจำต้อง ศาลพิพากษาว่านายจ้างต้องจ่ายเงินในสิทธิอันใดอันหนึ่งนั้นให้แก่ลูกจ้างหรือทายาทโดยธรรมของลูกจ้างนั้น ให้ศาลมีอำนาจจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างหรือทายาทโดยธรรมของลูกจ้าง หรือกองสงเคราะห์สมทบทุนของลูกจ้างที่ได้จ่ายไปตามมาตรา 134 แล้วก็ได้